เสียดายครับเสียดายที่ ไม่ได้เข้ารอบต่อไปแต่ว่าพวกเราเต็มที่แล้วก็นิดเดียวจริงๆก็ขอขอบคุณแฟนบอลที่คอยเชียร์และให้กำลังใจครับ
ก็เกมนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็ โค้ชพี่โก้นะฮะแล้วก็สตาฟเพื่อนๆทุกคนที่ช่วยทำวิ่งสู้ฟัดแล้วอะไรเงี้ยก็เราทำดีที่สุดแล้วครับ ก็ผมก็ขอโทษด้วยที่ไม่สามารถพาทีมเข้ารอบได้ ครับ ก็ขอบคุณแฟนบอลทางบ้านมากครับที่แล้วก็ที่มาเชียร์ที่สนามด้วย ผมรู้สึกดีใจที่ ได้รู้ข่าวว่าแฟนบอลแบบให้กำลังใจพวกเราเยอะขนาดนี้ ขอบคุณมากครับ ก็ รายการนี้เป็นรายการที่ เรารู้ว่าเรามาถึงจุดไหน เราต้องกลับไปพัฒนาว่าเรา ด้อยตรงไหน รายการเอเชียมันแข็งแกร่งจริงครับ มันไม่เหมือนอาเซียน เราต้องกลับไปพัฒนา ครับ ก็ มันก็เป็นจังหวะของฟุตบอลจริงๆครับ ผมก็ ตั้งใจยิง แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเข้าด้วยอะไรเงี้ย แต่ ก็ดีใจครับ ความจริงก็อยากชนะ แต่ เราก็ทำดีที่สุดแล้ว ขอบคุณครับ